โควิด โควิด สิบเก้า เนาะครับ บ่แล้วบ่เลิกเนาะ บักโควิด โอ้ย บ่แม่นบักโควิด อีโควิดเนาะ โควิด สิบเก้า ยังสืบต่อดำเนินการอยู่ในทั่วโลกเนาะ สถิติยังเป็นของสหรัฐอเมริกาในทั่วโลก อันที่สองก็อินเดียเนาะ สามารถติดหลายแล้วก็ตายหลายก่อนหมู่เนาะ อยู่ในลาวก็ยังบ่ออกบ่ไปกันเลยเนาะ อันสำหรับโควิด สองพันสิบเก้า เนาะ สถิติยังเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงอยู่ตลอดปานเส้นกราฟิกเนาะ โอ้ยเนาะ สำหรับการซักยาแม่นบ่แม่นการที่ว่าซักแล้วบ่ติดเด้อ ซักแล้วก็ติดคือเก่าเนาะ พอเพียงแต่มันสร้างความคุ้มกันให้เฮาเอ่อเฮ็ดให้สภาพร่างกายสามารถสู้กับโควิดได้ บ่แม่นหลายคนเข้าใจว่ามันบ่ติด มันจังติดคือเก่า ยังเป็นข้อต่อให้โควิดสำหรับผู้นี้ไปหาผู้ใหม่อยู่คือเก่าเน้อสุโตเข้าใจนั้นบ่แม่นว่าซักแล้วโอ้ยไปเต็มที่ไปเกิดก็ได้บ่ติดดอกโควิดนะบ่แม่นซักแล้วมันยังติดคือเก่าเพราะว่าอันนี้มันสร้างความภูมิคุ้มกันให้ซื่อๆเด้เนาะอันนี้เป็นเหตุการณ์อยู่บ้านศรีเกิดเนาะก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นไปซักยาหรือบ่เพิ่นมีครอบครัวเพิ่นผู้หนึ่งติดแล้วติดแล้วเพิ่นก็ทางการนำก็ได้ไปเอาอ่าผลผลของแต่ละคนอยู่ในเฮือนเนาะสำหรับเหตุการณ์ที่ว่าเกิดอยู่บ้านศรีเกิดนี่เฮาก็ยังยืนบ่ได้ว่าเพิ่นซักหรือบ่ซักเนาะแต่ให้คนเข้าใจว่าการซักยาแล้วมันก็ยังมีการติดต่อโควิดอยู่เนาะพอเพียงแต่ร่างกายเฮานี่สามารถสู้กับมันได้เน้อบ่แม่นว่าสิบ่ผิดเด้เนาะจากเหตุการณ์อยู่บ้านศรีเกิดแล้วมาต่ออยู่ที่เมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็ประกาศล็อกดาวน์แล้วเนาะก็มีกลุ่มหนึ่งที่ว่าไปเล่นกีฬาแล้วไปนั่งซุ่มแซวเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เนาะคือบ่เห็นแล้วได้แต่ว่าเนาะช่วงนี้ก็คือยังวิกฤตอยู่เฮาก็บ่อยากให้ไปซุ่มแซวข้างนอกข้างในเนาะสุโตก็เข้าใจเลยเนาะเวลาก็คือสิเข้าใจแหละผู้ใดถือถือถือหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หั้นนะผู้ใดซื้อกินประจำหั้นน่ะเนาะเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเออช่วงนี้โควิดมันขายบ่ได้บ่ต้องห่วงเพิ่นดอกยอดขายน่ะเนาะมีแต่ระมัดระวังในการซุ่มแซวเนาะบางบ่อนก็ยังมีอยู่แต่บางบ่อนก็ถือว่ายังเข้มงวดอยู่แต่ว่าทุกคนเข้มงวดด้วยกันเนาะสำหรับเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เรื่องไปหาเล็กหาน้อยหั้นนะแต่ว่าถ้าอดบ่ได้แล้วก็คืออีตานี่เนี่ยซื้อมากินผู้เดียวกินอยู่เฮือนหาได้ยุ่งได้ยากเพิ่นเนาะนั่งกินผู้เดียวเมาผู้เดียวหาเป็นเลอเมียก็บ่หายนั่งกินอยู่เฮือนนี่นี่บ้าผู้เดียวหาเป็นเลอเนาะเออกินแล้วเมียก็นี่เห็นบ่เมียสิเว้าพี่เลอสิผิดเพิ่นเนาะไปผู้เดียวมาผู้เดียวเนาะแต่กินหลายได้เมียหายได้เบิ่งแหมหลวงพ่อผู้นี้ก็เมาเป็นนี่หาเป็นฟ้าปีบ้าเพิ่นเลยนี่หมอนี่ก็คือกันเนาะกินซิวๆอยู่นี่เนาะหาเป็นเลอเนาะเออกินแล้วก็เบิ่งเจ้าเบิ่งเฮือนเบิ่งนั่นยามเมียก็มาเนาะถ้าเฮาบ่อดถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนั้นก็คือคือประเทศอ้อมข้างคือสโตสิเข้าเบิ่งข่าวแล้วเนาะประเทศอ้อมข้างก็คือเตียงบ่พอสำหรับคนที่ติดโควิดบางคนก็นอนเสียชีวิตอยู่เฮือนย้อนว่าบ่มีเตียงพอบ่มีการเพียงพอบ่แม่นว่าเพิ่นบ่พักเพราะว่ามันเกินเหตุแล้วเนาะบาดนั้นทุกคนก็เข้าใจนำกันเนาะว่าโควิดมันร้ายแรงส่ำเลอหลายประเทศกันนะก็เร่งซักยาซักยาเพื่อป้องกันสร้างภูมิต้านทานให้มีโควิดขึ้นเพื่อว่าให้อยากให้เปิดประเทศได้เนาะก็คือประเทศลาวเฮากำลังเร่งเนาะผู้ใดบ่ทันไปซักก็ไปซักซะเนาะแต่อย่าเอาเมียไปนำเด้อคือกันว่านั่นเอาเมียไปนำลงกอดถาดหมอเมียหายเมียด่าเลยเนาะ <laughs> เนาะแล้วก็เข้าใจบัดนึงเนาะสำหรับการซักยาโควิดเนาะบางเทื่อหลายคนก็ยังบ่เข้าใจซักยาโควิดบ่บ่แม่นซักยาต้านโควิดซักยาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองบ่เสียชีวิตขึ้นเนาะ